สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ GameOneOne Channel นะครับผมกับผมวินนะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่เกม Ragnarok Origin นะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้มีการอัปเดตเจ้าเกม Rag มานานแล้วนะครับ ก็เลยมาเข้าอัปเดตนิดนึงนะ นี่ก็ตัวละครของผมเองครับผม ตอนนี้นะฮะก็อยู่ที่เลเวล 95 แล้วนะครับผม อาชีพก็เป็น Blacksmith นะครับผมเป็น Master Smith นะตอนนี้ครับ P Attack ผมนะครับ ยืมมืออยู่ที่ 6,700 นะ จะมีค่าเจาะเกราะอยู่ที่ 800 เองท่านผู้ชม น้อยไหมจริงๆต้องพยายามแบบหาค่าเจาะเกราะให้ได้เยอะกว่านี้นะครับผม แล้วก็มี P damage 60 ครับผม นี่ยังถือว่าน้อยอยู่นะสำหรับผมนะ โอเค ต่อมาเรามาดู skill กันครับผม skill ผมก็จะเล่นเป็นสาย cart ramp นะครับผมเนี่ยคือเอารถเข็นทุบนะครับผม นี่อัพก็จะคล้ายๆกันแหละ ผมว่าน่าจะไม่ต่างกันแต่ผมจะมี preset อีก preset นึงเป็นสำหรับ บิวธาตุนะท่านผู้ชมนะ บิวธาตุไปใช้เอง นะฮะโอเค จริงๆ เวลาเราอัพสายนี้ครับมันจะมี point เหลือประมาณ 14 point ซึ่งท่านผู้ชมจะสามารถเอาไปอัพเป็นสายปืนป้อมปืนหรือสายปลาขวานก็ได้นะแต่ผมจะอัพเป็นสายปลาขวานเพราะว่าผมจะเอาปลาขวานมาไว้สำหรับเขาเรียกอะไรดี มาไว้สำหรับเก็บเวลนะครับฟาร์มมันจะไวดีนะฮะ ของสวมใส่ของผมก็จะประมาณนี้ครับ คือจริงๆเนี่ย ผมกำลัง อยากจะเปลี่ยนนะตัวเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมกำลังจะสุ่มอยู่นะครับผมมีอันนี้ที่จะเปลี่ยนนะ แล้วก็สิ่งนี้ที่จะเปลี่ยนซึ่ง ของอย่างอื่นปกติครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนส่วนหัวเป็นเจ้านี่ครับผมเป็น เขาเรียกอะไรหมวกฟางที่มันมีกระต่ายขึ้นมาครับ เดี๋ยวนะผมไม่ได้สุ่มในช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูดิ เราต้องเอาหมวกนี้เพราะหมวกนี้มันบวก strength 2ด้วยท่านผู้ชม ผมต้องเอานะ แล้วก็หลังจะเป็นหลังพีไว้เจาะเกราะครับนี่ เพราะอันเนี้ยได้ ignore P def ตั้ง 6%ครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้สุ่มในช่วงของตู้ของเขาเหมือนกัน ก็เลยทำให้ไม่มี 2 ชิ้นนี้นะ ซึ่งตอนนี้ตัวละครผมยังของไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ยังใส่แหวนเป็นลิงเลเวล65 อยู่เลย อีกข้างหนึ่งเวล 85 แล้ว คือจริงๆต้องใส่ลิง 85 สองข้างแล้วนะครับผม แต่ว่าก็ยังไม่ได้ใส่นะ ส่วนเรื่องของการ์ดนะ อาวุธตอนนี้ผมใส่เป็นเกี่ยวกับตีเผาและขนาดครับผม มีตีธาตุบ้างนะครับ แต่ว่าธาตุก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนมากจะเป็นเผากับขนาดครับผม เพราะผมมีทั้ง2ขนาดแล้วนะ โอเค ส่วนชุดผมใส่เป็นปิกกี้ครับผม มาเรื่องของมัฟเนี่ย มัฟเนี่ยจริงๆผมมี อันนี้นะครับมี relic นะ แต่ว่าผมว่าผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนมากผมก็จะใส่เป็นแบบการธาตุต่างๆ ก็มีการธาตุดิน การธาตุไฟ การธาตุน้ำ การธาตุลมนะครับ เอาไว้ใส่ลง เขาเรียกอะไร dungeon TON นะครับผม ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ใส่เป็นวาโฟครับผม อันนี้ก็เป็นรองเท้าผมใส่เป็น หมาดำสองใบเลย เพื่อเอาค่า A นะครับกับเลือดนะ ซึ่งจริงๆอ่ะ จะสามารถเปลี่ยนอีกอันนึงเป็นหมาเน่าก็ได้นะ เพราะมันก็ได้ค่า HP แล้วก็ SP ครับ แต่ว่าผมใส่เป็นหมาดำดีกว่าเพื่อเพิ่ม ASPD นะครับผม เพราะว่าตัวละครผมเนี่ยยัง ASPD ไม่ถึงเลยนะ ส่วนaccessory ผมใส่แมนติส3ใบครับตอนนี้นะ แล้วก็ใส่โฮลองใบหนึ่ง ซึ่งอนาคตก็มีแผนจะเปลี่ยนเหมือนกัน ผมจะเปลี่ยนเป็น Injustice ครับผม เปลี่ยนเป็น Justice เป็นใบละใบไหนนะเดี๋ยวนะให้ดู ให้ท่านผู้ชมได้ดู จะเปลี่ยนเป็นใบนี้ไม่นี่ไปเป็น Injustice นะครับผมเป็นเล่นสายแบบตีไป Sonic Bow ไปนะครับผม แล้วก็อีกใบหนึ่งก็น่าจะเป็น นกฮูก นกฮูกก็คือโอบรอนนั่นเอง เดี๋ยวให้ดูนะครับ ใบนี้ นี่โอบารอน นี่ ใบนี้มันจะทำให้เรามีโอกาส 3% ทำโจมตีครั้งต่อไปเพิ่ม damage แบบทวีคูณนะฮะ ผมจะใส่ไว้ขำๆนะ ซึ่งตอนนี้ถามว่าเก็บเศษได้เท่าไหร่แล้วได้ 200 อยู่เลยครับ ผมเอาไปไว้ในคลังนะ เพื่อการแบบเอามาย่อยขายเป็น diamond นะครับผม นี่ดูท่านักมวย อันนี้คือชุดนักมวยนะครับ ได้มาจากกิจกรรมนะครับ มา เรามาลองบิวกับตัวละคร ลองกับบอสตัวไหนดี บอสตัวไหนดี เอาบอสแบบ มูนไลท์เหรอ มูนไลท์นะ ลองเหมือนกันนะ ลองกับคิเอ้ย ผมชอบลองกับเอ็ดการ์ท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นไรนะฮะ ชอบตีกับเอ็ดการ์นะฮะ นี่เจอกับเอ็ดการ์ เดี๋ยวไอ้ผมไม่หยุดเลย ผมให้มันสวนผมด้วยเลย พร้อมลุยครับผม เดี๋ยวก่อนแล้วผมจะแบบไม่ทานยาเลยนะท่านผู้ชมนะ จะแบบไม่กินยาอะไรเลยให้ดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ผมเปลี่ยนอ๋อ และที่สำคัญครับ rune ของผม จะเป็นแบบนี้ ผมจะใส่ rune ลดเลือดอันนึงนะครับผม แต่ว่าผมจะมี rune ที่ว่าเอาไว้เพิ่มเลือด อย่างเช่นอันนี้ครับ อันนี้ก็คือถ้าเลือดเราต่ำกว่า 20 ครับ มันจะเด้งเลือดกลับมา 50% นะครับผม 1 ครั้งนะ มีระยะเวลาจำกัดคือ 50 วินะ ถึงจะ cooldown 50 วินะครับ แต่ว่าผมสนใจคือ rune ใบนี้ครับ Immortal Body มันบอกว่าเมื่อเราได้รับ damage นะครับผม Move Speed ของเราจะเพิ่มขึ้น 5 ครับผม แล้วก็ทุกวินาทีเนี่ยจะฟื้นฟู HP 5% นะครับ ต่อเนื่อง 10 วินาที เท่ากับว่า 10 วินาทีเนี่ยเราจะเพิ่มเลือดเด้งเลือดทีละ 5% เลยนะ เอฟเฟกต์นี้จะเกิดผลนะครับผม 1 ครั้งในระยะเวลา 20 วินาที เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าพอใช้เสร็จปุ๊บมันจะ cooldown ประมาณ 20 วิ แล้วก็ถึงจะใช้ใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ เฟืองผมก็จะประมาณ rune ผมก็จะประมาณนี้ โอเค มาเรามาลองลุยกันเลย ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ผมชอบใช้บ่อยๆก็คือเป็นโซฮีนะครับ ถ้าลุยคนเดียวนะ ถ้าไปแบบเวนตี้มีพีทผมก็จะเอาวาคิลี่หรือไม่ก็ ซามูไรมายืนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ลุยคนเดียวจะเอาโซฮีมาก่อนเพื่อช่วยฮิวนะครับผม ป่ะเรามาลองลุยกัน ปึ๊บปึ๊บ buff ให้พร้อม buff ให้พร้อมโอ้ผมลืมเปิดเสียงขอโทษด้วยนะท่านผู้ชม ผมเปิดเสียงละ นี่ทุบไปดิทุบไปดิทุบไปทุบไปตัวอันนี้คือแบบไม่ได้ buff เลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมขึ้น600,000 500,000 700,000เอ้ยกด maximum power ด้วยดีกว่า นี่ ทุบ มันจะอยู่ประมาณที่580,000ถึง700,000นะ720,000ได้ไหมเมื่อกี้ แต่ส่วนใหญ่อยู่ประมาณที่740,000ครับผม เห็นปะเลือดผมจะไม่ลดเลยท่านผู้ชมเพราะว่าเราฮิวทันนะครับโอ้ยผมต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนี่ แต่การเล่นสายทุบนะครับ มันจะเปลืองอีเลนคอยแล้วก็เปลืองยาในการ ใช้ในการกินนะครับผม เนี่ย ผมน่าจะซัดไม่ตายนะครับ1 นาทีเรามาดู damage 1 นาทีกันแล้วกัน1 นาทีทำ damage ไปประมาณ57 ล้านครับคุณผู้ชม อันนี้คือแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองแบบว่า จัดเต็มแบบ full course เลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวรีตัวนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะแบบจัดเต็มโดยการกินยา แล้วก็ กินใบธาตุด้วยนะครับ เอ้ยไม่ใช่กินใบธาตุใช้ใบธาตุด้วยนะครับผมใช้ มอเตอร์ปึ๊บเรียบร้อย เอ้ยผมลืมเปลี่ยนไอ้นี่หรือเปล่าอาวุธแดนเทพหรือเปล่า นั่นอาวุธแดนเทพเมื่อกี้ผมไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะ ยัง500,000เลย ถ้าเราเปลี่ยนนะครับ damage จะพุ่งขึ้นเยอะมากบอกเลย มาลอง นี่เห็นไหม1.6 ล้าน 1.4 ล้านท่านผู้ชม1.9 ล้านเกือบ2 ล้านฮะ นี่คือแบบว่าแค่ใส่ใบธาตุนะ แล้วเลือกอาวุธที่ถูกต้องนะครับ ผมเลือกเป็นขวานออคโตพุสนะครับ เพราะว่าขวานออคโตพุสเนี่ยมันจะยิง damage เพิ่มด้วยนะอย่างเช่นเนี่ย จริงๆถ้าเป็นขวานสายทุบต้องเป็นเวนเซอร์นะครับ แต่ว่าผมเลือกเป็นออคโตพุสครับ เพราะว่ามันจะได้การยิง damage เพิ่มมาอีก500% เลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย แรงถือว่าแรงนะครับ แล้วผมลองเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ระหว่างขวานเวนเซอร์ขวานออคโตพุสเนี่ยผมว่าขวานออคโตพุสแรงกว่าเยอะเลยนะครับผม58 58 59บอสตายเรียบร้อยครับผู้ชม ผมว่า damage มันต่างกันเยอะมากนะแล้วเราลองผมเปลี่ยนนะ เปลี่ยนตอนนี้เป็นขวานเวนเซอร์นะท่านผู้ชมนะ ขวานเวนเซอร์เนี่ยทุบแรงจริง แต่ว่า ผมว่าไม่แรงเท่าออคโตพุสนะครับ ลองดู นี่ผมให้ดู นี่เห็นไหมขวานเวนเซอร์จะชุบอยู่ที่ประมาณ1.4 ล้านถึง1.6 ล้าน 1.7 ล้านเนี่ยประมาณนี้ฮะ เห็นไหม แบบเราเห็นจ่าๆเลยนะครับ ผมว่ามันเบากว่านะ ขนาด buff ก็ครบเท่ากันนะครับผมแล้วลองดูผมลองเปลี่ยนแบบเป็นขวาน เปลี่ยนเป็นขวาน Octopus นะครับผม นี่ เปลี่ยนขึ้นล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้าเลยบางทีอ่ะ เนี่ยมันแรงกว่ากันเยอะครับผม แล้วก็ความแรงตรงนี้ครับผมมันเกิดจากนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีพลังที่มันเด้งเด้งเด้งไปเนี่ยทีละ200,000 300,000เนี่ย อันนี้คือ damage โจมตีของ อิงครับผม Octopus Ink นะอุ้ย อันนี้ตายเองเพราะว่าเลือดนะครับฮิวไม่ทันนะฮะผมคิดว่า น่าจะเป็นการรีวิวหมดละของตัวผมละครผมนะ ที่เล่นมา1เดือนได้ไหม หลังจากที่คลิปที่เราทำมาเรื่อยๆในวันแรก2วันแรกนะ อันนี้ผมกระโดดข้ามมาเลยท่านผู้ชม เพราะว่าหนึ่งคือไปพยายามบิ้วตัวละครมาครับผมทำให้มันแบบ ระดับหนึ่งเก่งระดับหนึ่งนะฮะ เฟืองผมตอนนี้ผมใส่เป็นพอ Overload Level 5ครับผม Blast Wave Level 6นะฮะ แล้วก็มี Class Boost Level 6ครับผมมี Link Portal Level 6 ซึ่ง ก็กำลังพยายามจะรีอยู่นะฮะว่าจะรีหาเป็น Class Boost Level 8นะฮะหรือ Link Portal Level ที่สูงกว่านี้ หรือ Core Overload ที่สูงกว่านี้นะครับ เพราะว่า skill แนะนำเนี่ยจริงๆใส่ตามเขาได้นะครับไออันนี้ก็น่าสนใจนะ Overload Engineering อ่ะแต่ผมยังไม่เคยได้มานะครับ ผมมี Momentum Module Level 6 นะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่นะ เพราะว่า มัน ผมว่าใส่พวกนี้น่าจะแรงกว่าใส่Momentum Module ครับ ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ แล้วผมก็กำลังพยายามที่จะย่อยนี่ ผมมี Link Portal Level 10ท่านผู้ชม แต่แบบน้ำหนักมัน7อ่ะ มันใส่กับพวกนี้ไม่ได้เลยนะฮะ คือลำบากอะครับท่านผู้ชม แต่ถามว่าเพิ่มแรงไหมเพิ่มแรงนะ เพิ่ม 18 เปอร์เนี่ย อันนี้ยังแค่ 13 นะครับ แรงขึ้นมาอีก 5%เลยนะครับผม ซึ่งเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อได้ใช้ในอนาคตนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม งั้นผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม ถ้าท่านผู้ชมชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าครับผมสำหรับเกม RO น่าจะเป็นการอัปเดตตอนผมได้การ์ดสองใบนั้นมาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะ ว่าตอนนี้ damage ผมแบบไปถึงไหนแล้วหรือ สามารถทำได้เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วยังมีความน่าเล่นแค่ไหนนะฮะ โอเคแล้วเจอกันนะ EP หน้าครับผม EP นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย